สวัสดีครับผมขอนำทุกท่านมาที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวครับหลังจากเกมล่าสุดในรายการโคปาเดลเรในรอบรองครับบาร์ซ่าบุกมาถล่มมาดริดถึงถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิวสามประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็เป็นสองประตูของลุยส์โซเลสครับที่เป็นเหมือนดังสุดหน้าของแสลงของฝั่งราชันชุดขาวนะครับ นี่จะเป็น เอลกลาซิโกครั้งที่สี่สิบสองของซิโครามอสด้วยนะครับมาดูว่าวันนี้มาดริดจะล้างตาได้หรือไม่ครับ แฟนๆก็รอชมกันได้ครับทางช่องบีสปอร์ตสองหมายเลขหกเจ็ดเจ็ดเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับผม เอาละครับเกมกำลังจะเริ่มแล้วครับสัญญาณที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวครับนักเตะวันนี้ก็ฝั่งของมาดริดเนี่ยประตูเป็นติโบกูตัวครับกองหลังมีดานี่กาบาคาวราฟาเอลวารานซิโครามอส ซิโคเรคิรอนครับแดนกลางมีลูก้าโมดิชคาเซมิโรโทนี่โครสครับสามประสานในหน้าเป็นวินิซิอุสจูเนียร์เบนเซม่าแล้วก็ลูคัสบาสเกตครับฝั่งของบาร์ซ่าประตูเป็น มาร์คอันเดแทไซเกนครับกองหลังมีเนลสันซิมโรเคดาดปีเก้ซามูเอลอุมติตี้จอร์ดิโอบากลางมีเซอร์จิโอโรเบโตเซโคบุสเกตอีวานลาคิติสสามประสานด้านหน้าเป็นลิโอเนลเมสซี่ลุยโซเลสแล้วก็อุสมานเดเบเล่เกมเริ่มครับบาร์ซ่าได้ครองบอล โซเลสทุช่องมาโอ้โหจะให้กับลาคิติชครับติดลูก้าโมดิชก่อน วางยาวขึ้นหน้าให้กับวินิซิอุสครับเกมโกปาเดเรก็ถือว่าเล่นกันสนุกแต่ว่าความเฉียบคมในการจบสกอร์ในเป็นบาร์เซโลนาครับที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยม ทางคนนี้ครับลุยส์โซเลสมาต่อกับบาร์ซ่าติกิตากาชิงบอลอยู่ซัวเรสเห็นเซอร์จิโรเบโตดีดกลับมาให้กับเซโคบูสเกตเลิกมาซัวเรสงัดบอลขึ้นแล้วก็ยิงหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้นาทีที่หกจากลุยส์ซัวเรสครับ โอ้นี่คือ ชอบยิงประตูเรอัลมาดริดอยู่ด้วยครับแล้วก็ทำได้เลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับบาร์เซโลนา นำเร็วตั้งแต่ นาทีที่หกน่าจะขึ้นเป็นนาทีที่เจ็ดนะครับ โอ้งัดบอลขึ้นแล้วก็ วอลเล่ด้วยเท้าขวานะครับลุยส์ซัวเรสสวยงามครับ จังหวะทำของบาร์ซ่า โอ้แล้วลามอสพยายามจะเข้าไปบังไม่ให้ซัวเรสพลิกได้แต่เล่นแบบนี้นะครับซัวเรสงัดขึ้นแล้วก็อู้หู เยี่ยวตัววอลเล่ครับนี่เป็นสไตล์มุมกล้องคาเมราของ ลาลีกาสเปนนะครับ เอาแล้วครับ หนึ่งศูนย์ บาร์ซ่านำแล้วครับนาทีที่เจ็ดลุยส์ซัวเรสครับ โอ้เครียดเลยครับ หวังที่จะล้างตาให้ได้ครับกุนซือของมาดริดอย่าง ซาดิโกโซลารีครับ วันนี้ต้องดวลกับเอเนสโตบาเบเด้นะครับวินิซุส <laughs> ผ่านผ่านมาได้แล้วก็ดึงย้อนกลับมาเอาตัวรอดได้ดีครับโมดิชมาดริดพยายามลุยขึ้นมาวินิซุสให้โมดิช โมดิชออกมาขวาบาสเกตวินิซุสเลือกบาสเกตอีกครั้งหนึ่งครับยังไม่มีช่องเปิดเข้าไปแล้วคาเซมิโร่ กับคาว กับคาวหลอกเข้ากลางโมดิช พยายามหาช่อง จะเจาะเข้าไปนะครับยังไม่โยนนะครับมาดริด <laughs> ไปครองบอลอยู่แล้วก็เกือบเสียให้กับ เดมเบเล่เดมเบเล่มาช่วยเกมรับทำได้ดีครับปีเก้ ออกมาลาคิติชเร็วที่คอร์ดิโอบาได้เติมครับอาบาให้ตรงกลางแล้วบูสเกตยาวมาถึงซัวเรส ซัวเรส <laughs> เจอกับบารานแล้วครับ เป็นบอลทุ่มของเรอัลมาดริดนะครับ ลูกาโมดิช เรียกจากลูคัสบาสเกตมาต่อครับคาเซมิโร่ โทนี่โครสโครสมีย้อนหลังวินิซิอุสแต่ยังได้เติมอยู่ครับเบรกิลอน โทนี่โครสให้วินิซิอุสวินิซิอุสดวลกับเซมิโดอยู่ครับยัง ยังยังเจาะไม่ได้ครับมาดริดเบรกิลอนเปิดเข้ามา ติดสแมลอุมติตี้มาดริดเก็บได้ครับคาเซมิโร่ เบรกิลอน เปิดมาใหม่แล้วก็โอ้โหเปิดไม่แม่นเลยครับจังหวะนี้ของมาดริดครับ เซโกเรกิลอน อย่างที่เรียนไปในตอนแรกนะครับเจอกันล่าสุดเป็นรายการโกปาเดลเรครับที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวครับ เกมนั้นบาร์เซโลนาถล่มเรอัลมาดริดไปสามประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนแมตช์แรกที่ คัมป์นูเนี่ยเสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ สรุปตารางคะแนนตอนนี้ก็บาร์เซโลนาครับยี่สิบห้านัดมีอยู่ห้าสิบเจ็ดคะแนนครับส่วน เรอัลมาดริดอยู่ที่สามนะครับยี่สิบห้านัดมีอยู่สี่สิบแปดคะแนนตามบาร์ซ่าอยู่ถึงเก้าคะแนนครับถ้า แพ้เกมนี้ก็จะต้องตามถึงสิบสองแต้มครับก็ถือว่าเป็น แมตช์ที่จะ มีผลต่อการลุ้นแชมป์ลาลิกาสเปน มากๆครับสำหรับแมตช์นี้ครับ กาเซมิโร่ วินิซิอุสรอเติมทางซ้ายเอาละครับเซโค เรกิลอนครับเลี้ยงจี้เข้ามาแล้วก็หยอดมาแล้วเบนเซม่าออกมาไม่โดนบอลแล้วโหม่งตีเสมอได้ครับโอ้โหลูคัสบาสเกตครับเอาครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ โอ้ออกมาไม่โดนบอลนะครับมาร์คอเดแทเซเกนครับ เป็นลูกเปิดเข้ามาของเซโคเรกิลอนนะครับ ตีเสมอได้ครับโอ้โหพี่คนนี้มาอีกแล้วครับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิม แกรวยเกินนะครับมาต่อจังหวะหยอดเข้ามาของเรกิลอนนี่ครับแทเซเกนไปชนกันกับซาอุมตีตี้ครับสื่อสารกันไม่ดีครับรับบอล ส้มหล่นมาถึงลูคัสบาสเกตเลยครับ ลอยตัวขึ้นโมง โอ้โหปีเก้จะรีบมาบล็อกก็ไม่ทันครับตีเสมอได้ครับราชันชุดขาวหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เอาละครับกลับมาได้เร็วหลังจากที่เสียประตูไปก่อนหน้านี้ครับสำหรับมาดริด ถ้าออกมานี้เกมสนุกเลยนะครับนาทีที่ยี่สิบห้าครับโดนไปก่อนตั้งแต่นาทีที่เจ็ดของโซเลสแต่ก็ตีเสมอได้ครับ เอาครับเสมอกันหนึ่งหนึ่งมาเริ่มกันใหม่ครับมาดริดกับบาร์ซ่า อุสมานเดมเบเล่ดูบอลกันสนุกสนุกครับอย่าไปซีเรียสมากกับผลสกอร์ใน FIFA สิบเก้า ครับเอาแน่นอนไม่ค่อยได้แต่ก็คู่นี้มันดึกนะครับรับชมโอ้โหเมสซี่หลอกมาเลยก็หลุดมาแล้วจังหวะนี้คอสเข้ามาใหม่ไม่ถึงโซเลสตูบารานบอลได้แล้วบาซ่าโอ้จังหวะโยกหลอกในเรื่องของเมสซี่เหนือชั้นมากๆนะครับ หลงไปเลยครับโอ้เจอเรเนเมสซี่จะเข้าพลาดพลาดไม่ได้นะครับต้องระวังด้วยครับแนวรับของมาดริด อุมติตี้ ย้อนคืนมาครับ ความแม่นยำในการจ่ายบอลครับ passing ของลูก้าโมดิชที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนเป็นของซิโกบุสเกตเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไม่พลาด เมสซี่กลับมาเชื่อมตรงกลางครับเมื่อสักครู่อยู่ฝั่งขวาอยู่ครับไปหลอก เลกิลอนมาแล้วขยับไปพื้นที่นะครับเมสซี่พยายามจะวิ่งหาช่องเซอร์จิโรเบโตจ่ายพลาดวินิซุสตักได้ครับโทนี่โครสออกมาที่เลกิลอน คืนแทนตำแหน่งของมาเซโลนะครับวันนี้ คาเซมิโร่ครับ ยังดู เกรงๆกันทั้งคู่ด้วยครับฝั่งมาดริดก็ไม่อยากพลาดแล้วลูกาโมดิสอยู่ตรงกลางเลือกเลือกลูคัสลูคัสบาสเกตยิงเราสองประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหเรียบร้อยมายิงลอดวางขาของแทเซเกนต้องชมคนให้อย่างลูก้าโมดิสครับเอาครับกลับขึ้นมานำแล้วเจ้าบ้านสองประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โห จะออกหน้าไหนเลยครับโดนก่อนแต่ เสมอได้ตามกลับขึ้นมานำครับตอนนี้ โอ้บรรยากาศที่เบอร์นาบิวกลับมาคึกคืนอีกครั้งหนึ่งครับ บาสโอ้โหยิง ดูนี้เป็น แขนที่กลางไปของแทเซเกนครับขออภัยช่วงแรกที่มองไปว่าเป็นลอดวางขานะครับขออภัยด้วยโอ้โดนที่แขนของแทเซเกน กลายเป็นเครดิตของแทเซเกนทำเข้าประตูตัวเองไปครับแต่ว่าจริงๆแล้วน่าจะมอบให้กับลูคัสบาสเกตก็ได้นะครับ อ่ะครับตอนนี้ สองหนึ่ง ครับ ราชันชุดขาวนำบาร์เซโลนา กลับมาได้นะครับ เซอร์จิโรเบโต รับจากบุสเกตมาครับอีวานลาคิติสโอ้โหต้องต้องแลกขึ้นครับบาซ่าเดมเบเล่บังไว้อยู่ครับแล้วรอคอริบาเติมให้มาที่เดมเบเล่เดมเบเล่ล้อกลับเข้ามา ย้อนมาที่ลาคิติชครับอย่างตรงกลางมีช่วยลาคิติช คาซิมิโร่บังทางมาอยู่แล้วเซอร์จิโรเบโตครับ เซอร์จิโรเบโตขวามีครับขวามีไม่ให้บุสเกตอีกครั้งหนึ่งกลับมาลาคิติชติดมาแล้วโรเบโตเซอร์จิโรเบโตบุสเกต มาอีกครั้งหนึ่งครับที่เซอร์จิโรเบโตลาคิติช โอบาซ่าคลองอยู่เราหาช่องนี้ช่องนี้ซัวเรสไม่ถึงกาวาคาวก็หัวทิ้งมาไกลๆก่อนครับมงตั้งเข้ามาแล้วเมสซี่พักอกให้ เซอร์จิโรเบโตครับเดี๋ยวสันเซมิโรดันขึ้นสูงเมสซี่ เลเนลเมสซี่พาวนออกมาโอ้โหเลี้ยงวนกลับมาคืนตั้งใหม่ครับเมสซี่แล้วบูสเจ็ดทดเวลาสามนาทีลาคิติชลาคิติช จะหาช่องสองไกลไม่ได้มาดริดตัดได้แล้ววินิซุสครับ วินิซุสรอเบนเซม่าเติมเบนเซม่าให้กับวินิซุสต่อเราดูครับมาทางซ้ายเดกิลอนเติมมาให้กับคาริมเบนเซม่าวิ่งเบียดกับอุมติตี้มาอยู่เบนเซม่าเจออุมติตี้โอ้ไม่ผ่าน โอ้แล้วก็จบครึ่งแรกครับที่ซานติโกเบอร์นาบิวครับ ใน FIFA สิบเก้า สกอร์ครึ่งแรกครับเรอัลมาดริดนำบาร์เซโลนาอยู่สองประตูต่อหนึ่งครับ จาก สองประตูของ ลูคัส บาสเกสจะว่าอย่างนั้นก็ไม่ได้ครับว่าอีกหนึ่งประตูเป็นเครดิตของ ขึ้นมาเป็นมาร์คอันเดรไตเซเกนครับทำเข้าประตูตัวเองไปในนาทีที่สามสิบหกแล้วครับ โอ้สู้กันสนุกเลยครับนานทีเราจะทำลาลิกาสเปนให้ชมกันบ้างนะครับ นี่คือจังหวะแล้วก็โอกาสของบาร์เซโลนาคือลูกนี้ทำได้สวยงามครับต้องชมความสามารถเฉพาะตัวของลุยส์ ซัวเรสครับ โอ้ยิงนี่ทีบุกตัวไม่คิดเลยครับว่าจะเจอแบบนี้ครับ เดี๋ยวก็มาดูโอกาสของ มาดริดบ้าง พอตีเสมอได้ครับจาก ลูคัส บาสเกสนะครับ มองเข้าไปครับมาร์คแอนเดร แตร์สเกนออกไปไม่โดนบอลนะครับ แล้วพอตีเสมอได้ความมั่นใจกลับมาครับ ต้องชมลูกาโมริซี่ เห็นลูคัสขยับแล้วเลือกให้มาแต่เซเกนก็ออกไปจะรีบออกมาบล็อกลูกยิงนะครับแต่มันไม่ทันนะครับ จังหวะการให้น้ำหนักพอดีพอดีครับทำให้จบครึ่งแรก มาดริดเจ้าบ้านนำบาร์ซ่าอยู่ สองหนึ่ง ครับเดี๋ยวรับชมต่อในครึ่งเวลาหลังครับผม เอาละครับ มาแล้วครับในครึ่งเวลาหลังครับที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวมาดริดนำบาร์เซโลนาอยู่สองประตูต่อหนึ่งครับ เกมครึ่งหลังเริ่มแล้วยังไม่มีรายงานการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเข้ามานะครับเดี๋ยว มีเปลี่ยนอย่างไรเราชี้แจงเรียนให้ทราบในนี้แน่นอนครับโซเลส ขึ้นมาซ้ายครับ อุสมานเดมเบเล่เดมเบเล่พามาจะสุดเส้นแล้วครับเดมเบเล่เปิดเปิดเข้ามาเชโครามอสครับมงได้เป็นบาซ่าเก็บโดยบุสเกตให้กับเซมิโดเซมิโดเนลสันเซมิโดครับเลี้ยงมาเองจี้เข้ามาแล้วโอ้โหมาถึงเส้นหลังไปโอ้โหติดวินิซิอุสจะเปิดมา โอ้โหบาซ่า ไอ้เริ่มเปิดไล่กันแล้วครับตั้งแต่เริ่มครึ่งหลังมาห้านาทีครับเป็นเต็มมุมของบาร์เซโลนา ต้องระวังครับเดนิเอลเมสซี่มานะครับ จะเปิดเข้าไปลุ้นนะครับเมสซี่มีขยับจะเล่นสั้นด้วยนะครับบาซ่าชาอุมตีตี้ครับ เมสซี่เปิดพุ่งมาแล้วปีเก้มงมงเข้าไปเลคิลอนครับยืนอยู่ตรงนั้นเอ้าแล้วเคลียร์บอล <laughs> เกือบไม่ดีหน้ากรอบประตูของเองมาดริดรอสวนกลับเอาบาซ่าขึ้นมาหมดแล้วเวนิซิอุสครับกระชาก เวนิซิอุสให้โอ้โหไม่รู้กันกับลูคัสนะครับโอ้ลูคัสพยายามจะวิ่งไปข้างหน้าตรงนะครับไม่ได้ ทำแนวเฉียงให้กับลูกจ่ายของเวนิซิอุสครับ โมดิชเป็นมาดริดเก็บได้จะสวนเมื่อสักครู่ก็ทำได้ไม่ดีครับฝั่งของราชันชุดขาวครับ ตัวนี้โครสแบกกลับมาแล้วเปลี่ยนแกนมาทางซ้ายครับเลกอน โครสโครสให้เบนเซม่าเบนเซม่าถึงลูก้าโมดิชเลือกมาเบนเซม่า มันก็ย้อนย้อนเบนเซม่าไปครับทายเซเกน เปลี่ยนมาให้กับเซอร์จิโรเบโตเป็นมาดริดเก็บได้เอาครับราชันชุดขาวมาต่อเป็นระลอกมั่นใจครับเบนเซม่าเบนเซม่าให้มาที่โมดิชกลับมาเบนเซม่าครั้งหนึ่ง ในทีรันเวนิซุสช่องว่างโมดิชอยู่ข้างหลังดีดให้กับคาริมเบนเซม่าโอ้โหมงมงเบาไปหน่อยครับเบนเซม่า โอ้โหทำได้สวยงามครับจังหวะเมื่อสักครู่ โอ้ถ้ามงได้ดีกว่านี้นี่โอกาสลุ้นได้ประตูที่สามสูงมากครับ ราชันชุดขาวเราเมสซี่ฉีกมาทางขวาเลเนลเมสซี่ดวลกับโครสเมสซี่เปิดเข้ามาให้กับซัวเรสโอ้โหติดราฟาเอลวาราน แล้วบาซ่าบุกต่อครับเมสซี่เมสซี่เข้ากลางเซอร์จี เซโคบุสเกตครับให้กับราคิติชนะครับ ราคิติชไหลมาทางซ้าย กอร์ดี้อัลบ้ากอร์ดี้บ้ายังไม่เปิดด้วยซ้ายครับดึงหาช่องจะไหลตรงกลางที่เซอร์จิโรเบโตแตกกลับเข้ามาแล้วเดมเบเล่ลงๆแบบนี้ไหลเข้ามายิงโอ้ super save ของดิโบกูตัวโอ้โหไม่ยิงเองนะครับเดมเบเล่ให้กับเซอร์จิโรเบโตคือจะเอาชัวร์ๆนะครับว่ารามอสยืนบางทางไว้แต่ว่ายิงด้วยซ้ายก็เหมือนจะรีบไปหน่อยครับโอ้โหพลาดโอกาสตีเสมอไปอย่างน่าเสียดายครับ บาร์เซโลนา เตะมุมของ บาร์ซ่าครับมีมาดริดมีเปลี่ยนตัวครับเปิดเข้ามาแล้วก็มงโอ้โหทิโบกุตัว โอ้รับติดมือเลยครับ เมื่อสักครู่ไม่รู้ว่าเห็นเหมือนบอลจะออกหรือเปล่าแต่ว่าไม่มีนกหวีดดังขึ้นมานะครับก็ไม่เป็นไรเล่นต่อไปครับ ฝั่งของมาดริดเปลี่ยนแล้วนะครับวินิซิอุสจูเนียร์ครับไปพักแล้วก็ส่งแกเรตเบลลงมานะครับ โมดิชติดกลับเข้ามาแกเรตเบลครับให้ลูก้าลูก้าโมดิชโมดิช ยังบังอยู่ครับ ฝืนกันกับลาคิติชแล้วกาเซมิโลเอากาเซมิโล ไปพลาดบอลเสียจังหวะนี้แล้วตำแหน่งไม่มีเมสซี่จี้มาเมสซี่สับสับหลอกแล้วเลเนลเมสซี่เลือกเลือกมาตรงกลางแบบนี้แล้วโล่งๆก็ยิงโอ้โห super save ของทีโบกูตัวครับโอ้เหลือเชื่อไม่ได้ครับลุยซัวเรส โอ้หลอกไปแล้ว ช่องนี้มาดริด เกือบเสียประตูครับเราต้องสู้กันนะครับปรับทัพแล้วครับ มาโกอาเซนซิโอลงมาครับฝั่งของเรอัลมาดริดเป็นเตะมุมของบาร์เซโลนา อาเซนซิโอมาแทนบาสเกตเปิดเข้ามาครับย้อนย้อนมาแล้วอมจีตีกลับเข้ามาที่เซคิโอบูสเกตกลับเข้ามาใหม่ครับซัวเรส ซัวเรสเปิดเข้ามาแล้วปีเก้ได้โขกโอ้โหที่โบกุตัวครับวันนี้เหนียวเหลือเกิน โอ้หลายเซฟหลายช็อตที่เขาช่วยมาดริดไว้ได้นะครับบาร์ซ่านี่ก็ไม่รู้จะเจาะยังไงครับอาร์ตูโรบิดาวก็มาเลยครับหยอดเข้ามาซัวเรสโอ้โหลึกไปครับ ยังนำอยู่ครับเจ้าบ้านสองประตูต่อหนึ่งครับ บาร์ซ่าก็ไม่ ไม่หยุดความพยายามนะครับพยายามที่จะเจาะมาดริดทวงคืน สองสอง ให้ได้ ลูก้าโมดิชจ่ายไปติดหลุยส์โซเลสครับ มีเปลี่ยนครับฝั่งของบาร์เซโลนาครับ ส่งอาตูครับ ลงมาแทนอีวานลาคิติชนะครับ ทุ่มของ มาดริดครับทุ่มมาคาเซมิโร่ ลูกาโมดริชเบนเซม่ากลับเข้ามาที่คาเซมิโร่ใหม่ครับ เบนเซม่าเลือกอาเซนซิโออาเซนซิโอให้กับเบนเซม่าเบนเซม่าเปิดเปิดมาแล้วก็ลูคัส ออกไปก็เป็นโทนี่โครสครับ <laughs> ลืมไปว่าลูคัสบาสเกสเนี่ยเปลี่ยนกับอาเซนซิโอไปแล้วครับขออภัยด้วยครับ วีดาวก็พักให้เมสซี่เมสซี่ไหลทุกช่องก็ให้กับซัวเรสวารานยืนอยู่ตรงนั้นพอดีครับคุมโซนได้แล้ว ชีโบกุตัวเปิดมาแม่นด้วยครับโทนี่โครสหนึ่งจังหวะครับให้กับเบนเซม่า แกเรตเบลเข้ากลาง คาเซมิโร่ โมดิชให้กับเซนซิโอครับ คาเซมิโร่โอ้โหดูชิงกันอยู่ตรงนั้นไม่ต้องรีบครับ แต่เวลาอยู่ห้าเอาแล้วสไลด์พลาดโอ้โห ซัวเรสแหวลงมาช่วยเก็บรับเดินครับเปิดเข้ามาแล้วก็มงย้อนกลับหลังมาขาวคาว อาเซซิโอ อาเซซิโอเตะอัดไปเลยครับยังได้อยู่ครับเราก็ตวัดกลับเข้ามาคาเซมิโร่เลือกลูกาโมดิช คูตินโญ่ อากับซัวเรส แบกกลับเข้ามาใหม่ครับเซมิโร่ คูตินโญ่ แกเรตเบลครับ เบลขวางมา เลือกที่เซโครามอส แกเรตเบลแล้วอาตูเอ้าแล้วจังหวะนี้เมสซี่โมงตั้งมาลุยซัวเรสทนแล้วครับลุยซัวเรสยิงตีเสมอได้โอ้โห บาร์เซโลนาจะจบเกมเลยชนะของมาดริดอยู่แล้วแต่ว่าซัวเรสอีกแล้วครับสองประตูต่อสองครับ โอ้โห นี่คือความสุดยอดของบาร์เซโลนาครับ ว่าเกือบจะ ทดมาครบแล้วแต่ว่าดูเลโอเนลเมสซี่ครับมงตั้งให้กับซัวเรสแล้วก็มีเวลาแต่งบอลแล้วก็ ยิงนิ่งๆเลยครับซัวเรสสองประตูต่อสองครับบาร์เซโลนา วันนี้แอดมินพากผิดไปเยอะเลยนะครับขออภัยด้วยในส่วนของซัวเรสกับคูตินโญ่ครับ <laughs> จำสลับ แต่ทรงผมคล้ายกันนะครับซัวเรสกับคูตินโญ่เนี่ยขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าบาร์ซ่า ปาตีเสมอได้ครับทดเวลาบาดเจ็บครบแล้วด้วยครับ จะเป็น สองสอง ไม่ได้จะล้างตาไม่ได้หรือเปล่าครับ ต้องรอสัญญาณนกหวีดแล้วก็จบเกมครับโอ้โหเสมอกันไปสองประตูต่อสองครับศึกลาลิกาสเปนครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรบ้างกับสกอร์ใน FIFA สิบเก้า แล้วก็ไม่รู้ว่าของจริงจะเป็นอย่างไรรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับผมสำหรับแมตช์นี้มีข้อผิดพลาดอย่างไรแอดมินก็มีเบอร์เบอร์เบอร์ เบอร์เบอร์บ้างก็ต้องขออภัยนะครับไว้กลับมาเจอกันใหม่ในแมตช์หน้าแมตช์นี้ขอลาไปก่อนมีความสุขในการรับชมฟุตบอลนะครับผมสวัสดีครับถูกใจฝากกด subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ